โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ผมก็มีข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่หลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยมาโคตรโคตรนานนะ ซึ่งทางเกมเนี่ยต้องบอกว่าใครที่เปิดดูในเกมเนี่ยเหมือนจะยังดูไม่ได้ครับ แต่ว่าทางเพจ Facebook นะครับเขามีประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะรวมทุกอย่างที่ผมอยากทำเกี่ยวกับเกม AFK Journey ในช่วงนี้ให้หมดเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเกมนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ 1 ก็คือมาอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็ 2 จะมาเปิดกาชาของเกอร์ด้าครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเกอร์ด้าเข้าตู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เรียกว่าน้องได้ไหมหรือต้องเรียกว่าเจ๊เกอร์ด้าแล้วกัน ก็เนี่ยผมมีตั๋วฟรีไม่ใช่ตั๋วฟรี ตั๋วที่เติมราคาพิเศษมานะครับ 40 ใบ ผมก็กะว่าจะเปิดแค่นี้แหละเพื่อนๆสำหรับเกอร์ด้าตัวนี้นะครับ บอกตรงๆนะ ผมยังไม่รู้เลยตัวเจแกเนี่ยทำอะไรได้นะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแทงที่ใช้ใน PVP นะครับ แล้วประเด็นคืออยากจะบอกว่า patch นี้เนี่ยตัวที่มันใช้ PVP เนี่ยเพื่อนๆ คือเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่วันจริงๆเนี่ยต่อให้ชอบยังไงนะครับ ผมแนะนำว่าข้ามไปดีกว่าเพื่อนๆสำหรับเกอร์ด้านะ ยกเว้นใครที่มีตั๋วราคาพิเศษแบบผมนะครับ ก็เปิดได้นะ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
และอีกสาเหตุที่ผมบอกว่าให้พอเนี่ยเพื่อนๆ ก็เพราะว่านี่เลยครับ ล่าสุดนะครับพูดคุยกับนักออกแบบครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราต้องมาดูไทม์ไลน์อันนี้กันก่อนครับ ก็สำหรับไทม์ไลน์นี้เนี่ยจะเป็นไทม์ไลน์ของ กลางเดือนมีนานะครับ ไปจนถึงเกือบจะปลายเดือนเมษาเพื่อนๆ โดยตัวละครที่จะมาต่อไปนะครับ ต่อจากเกอร์ด้าเนี่ยตัวที่ใกล้ที่สุดเลยนะ จะเป็นตัวละครแสงมืดเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ Justice Descent นะตัวนี้ครับ บอกเลยว่าตัวแสงมืดตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่คนรอคอยแล้วก็คาดหวังกันเยอะมากนะ และผมว่าตัวที่คนคาดหวังบวกกับเป็นตัวที่มาจาก AFK Arena เกมก่อนหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเก่งแน่นอนนะครับ เหมือนกับแฝดอะเพื่อนๆ โอ้โหแฝดนี่ตอนนี้คือใช้แทบทุกบอสใช้แทบทุกด่านนะ ใช้แทบทุกคอนเทนต์ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เกอร์ด้าออกตู้นะครับ แล้วก็ต่อจากเกอร์ด้าก็จะเป็นพี่หมาด้วยครับ ใครที่กำลังรอพี่หมานะ โอ้โห บอกเลยว่ารอมานานมากนะครับเอาจริงตัวผมเองก็คิดว่าพี่หมาเนี่ยจะมาเร็วกว่านี้นะ อันนี้เนี่ยคือมาเกือบท้ายซีซั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตั๋วเตรียมเพชรกันให้พร้อมได้เลยนะ ใครที่อยากจะไปสู่ขอพี่หมา แล้วก็กลับมาที่พูดคุยกับนักออกแบบอีกทีนะเพื่อนๆสำหรับพูดคุยกับนักออกแบบเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีคลิปออกมานะครับ แต่ปกติทางเกมเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีคลิปตามมาทีหลัง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีเป็นเหมือนแค่ patch note เฉยๆนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับคอนเทนต์ที่กำลังจะมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกครับ กิจกรรม collabo หรือว่า collab เพื่อนๆ ก็ collab แรกของเกม AFK Journey นะครับใกล้จะมาแล้วนะครับ โดยตรงนี้เขายังบอกด้วยนะว่าฮีโร่จาก Crossover 2 ตัวมาสู่ Esperia นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหลุดออกมานะว่า collab หรือว่า collabo ที่จะมาเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีแล้วถ้าผมมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะ อ๋อใช่แล้วก็วิธีการได้รับตัวละคร collabo นะครับ ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาบอกว่าได้จากการสุ่มกาชาเหมือนตัวละครปกติเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิดตัว collabo บอกเลยว่าเก็บเพชรดองตั๋วเผื่อไว้ด้วยก็ดีนะครับ เพราะไม่รู้เหมือนกันว่า collabo เนี่ยออกไปแล้วมันจะมีโอกาสได้อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีการปรับช่วงเวลาซีซั่นนะครับ จากเดิม1ซีซั่นเนี่ยมันจะกินเวลา 4 เดือนเพื่อนๆ แล้วบอกเลยว่าไอ้4เดือนเนี่ยเป็น 4 เดือนที่สนุกเดือนแรกเดือน 2 ก็โอเคนะครับ แต่ว่าเดือน 3 เดือน 4 เนี่ยคือแห้งมากๆนะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะทำการเปลี่ยนแล้วครับ จากระยะเวลาซีซั่น4 เดือนจะเหลือเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะ ต่อมาอย่างที่ 3 จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ประกวดความนิยมตัวละครนะครับ โดยตัวละครที่จะเข้าร่วมเนี่ยรู้สึกว่าฮีโร่ 27 ตัวแรกที่มาตั้งแต่ต้นเกมนะ เพราะว่า 27 ตัวนี้เนี่ยมันจะยังไม่มีเครื่องหัวนะครับ หรือว่าไอ้ หมวกที่เป็นประจำตัวละครอ่ะประจำฮีโร่แต่ละตัว แล้วก็จะมีพวกของมีพวกกิจกรรมแจกกรอบรูป หมวกอะไรต่างๆ พวกนี้นะ แล้วก็อย่างที่ 3 ทีมงานเขาจะเปิดกิจกรรมทัวร์นาเมนต์ใหม่เพื่อนๆ การประลองแสงตะวันนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์1ต่อ1สำหรับใครที่ชอบท้าทายแข่งขันนะครับ ก็เดี๋ยวรอกิจกรรมนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเด็ดมากเพื่อนๆ โหมดจำลองการจัดการนะครับ หรือว่าเหมือนโหมดสร้างบ้านมั้ง ไม่ใช่สร้างบ้านดิ เหมือนสร้างอาณาจักรครับ ปลูกผักทำสวนอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยทีมงานเขาบอกว่ามันจะเสร็จแล้วก็เปิดตัวให้เราได้เล่นประมาณปลายเดือน 6 หรือว่าต้นเดือน 7 กรกฎาคมนะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันครับ นอกจากนี้ทีมงานเขายังมีภาพเลยครับมายั่วน้ำลายด้วยนะ โหมดสร้างอาณาจักรสร้างฟาร์มนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า gameplay เนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะ แน่นอนผมเนี่ยก็รอด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะก็มาครับ ถึงเวลาอันสมควรนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาแล้วก็จบคลิปนี้กันเลยดีกว่า
熱々だよ。
ก็คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำแบบรวบรัดแล้วก็กระชับมากๆนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เกอร์ด้ามากี่ตัวนะ
熱々だよ。
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลย ผมก็ซื้อพวกแพ็คแบบ 1,200%อยู่นะ เนี่ยผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ เพชรนี่ผมก็มี 500,000 เลยเพื่อนๆ บอกเลยว่าโคลาโบเนี่ยไม่รอดน้ำมือผมแน่นอนครับ มา แต่ตอนนี้ขอเกอร์ด้าก่อนนะ 3 2 1 ไปครับ มาหน่อยเกอร์ด้า พี่หมานี่ผมยังไงก็ต้องเปิดเพื่อนๆ บอกเลยพี่หมาเนี่ยผมก็รอด้วยครับ <laughs> ผมชอบมากเผ่า มอลเลอร์นะครับ ไปครับ อันนี้เกลือนะ โอเคซินแบทเด็ดอยู่ฮึบ มาหน่อยได้ไหมเกอร์ด้า โอ้โหเนี่ยเอาจริงนะคือผมมาสุ่มไอ้ตัวแดงเนี่ย มันชอบออกม่วงหนึ่งตลอดเลย ไม่รู้ทำไม ฮอตกินนะครับอ่ะฮึบ ไอ้ฮิวกินดิไม่ใช่ฮอตกินนั่นมันอีกตัวหนึ่งนั่นไง โอเคครับเป็นไปตามที่คาดนะเกมนี้แบบตัวแดงเนี่ยมันเป็นตู้โคตรเกลือเพื่อนๆจริงๆคันลันนะครับมาสุดท้ายเกอร์ด้า2ได้ไหม สงสารหน่อย โอ้โหดูดิ เดี๋ยวนะ พระเจ้าช่วย โอ้โหคนอะไรมันจะเกลือขนาดนั้น ตัวแดงนี่เพื่อนๆเปิดเป็นยังไงลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันบ้างนะครับ เกลือกันแบบนี้ไหมหนึ่งม่วงทุกรอบเนี่ยบอกผมด้วยนะ จะได้รู้ว่ายังมีเพื่อนนะครับไป อันไหนเนี่ยสุดท้ายเหรอ อยากดูฉากเปิดตัวด้วยนะครับไม่ใช่อะไร ฮึบ ไม่ใช่ โอเคมาแล้วนะครับเจเกอร์ด้านะเดี๋ยวค่อยไปเลือกตอนที่แบบเข้าตู้ถาวรแล้วกัน <laughs> มา ก็เดี๋ยวส่งท้ายนะครับ เอาตู้ไหนดี ตู้นี้แล้วกันมาตัวดำเอาจนกว่าสีทองจะออกครับไป ล้างซวยหน่อย จบแบบดวง <laughs> ไม่ค่อยดีมันไม่ดีนะผมว่า โอ้โหนั่นไง ลามมาตู้นี้เฉย น้องบอนนี่นะครับไป ทองมา เฮ้ยโอเค แบบนี้ได้ครับเท่ากับ20 โลนะ20 โล ดูซิตัวอะไร
年輪の一つ一つに月日が刻まれているのじゃ。
ไม่ใช่นะครับอันนี้ ulmus ฮึบ ฮึบ
行こう、
โอเคครับ ludovic นะ
永遠の果てへ。
ได้อยู่ได้อยู่ ludovic นี้ก็ใช้เยอะครับ เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ludovic ผมเดี๋ยวลองเช็คหน่อย คันลันนี่มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหน ludovic ผม ใกล้ขึ้นยัง
この花を。
โอเคยังไม่ใกล้นะครับเพิ่ง2ตัวนะขาดอีก4นะครับจะเป็นดีเลอร์2นะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずにただ雲を眺め。